อ้ายว่าน้ำผึ้งกับบัว เป็นคนคนเดียวกัน
มันจะเป็นไปได้ยังไงไอ้เป้า พึ่ง พึ่งเจ้าอยู่นี่มันมาพึ่ง พึ่ง
เฮ้ย พิน เฮ้ย
พึ่ง
พินพิน
พึ่ง
พินพินพินนี่เป็นยังไงบ้างทุกคนปลอดภัยดีไหม
พี่เป้าตายแล้วเจ๊
เฮ้ยคุณพระช่วยแล้วแล้วเมียมันจะอยู่ยังไงอะประสาทยิ่งไม่ค่อยจะดีอยู่ด้วย
เจ๊พี่เป้าบอกผมว่าบัวกับน้ำพึ่งคือคนเดียวกันครับ
เมียไอ้เป้า ก็คือเมียเธออย่างนั้นเหรอโอ๊ยนี่มันเป็นไปได้ยังไงวะ
เจ๊ครับบัวอยู่ตรงนี้ไหมครับ
เออบัวพึ่งโอ๊ยบัวโอ๊ย
อยู่ตรงไหนเจ๊
โอ๊ยสับสนไปหมดแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมานี่นี่นี่มันนอนอยู่ในรถเนี่ยมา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 เออมันนอนอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เหรอครับ น้ำพึ่ง
เออเออเออนี่นี่เออ
น้ำพึ่งเจ้าอยู่นี่แม่นบ่
นี่นี่มันอยู่นี่
น้ำพึ่ง
อ้าวเฮ้ย
น้ำพึ่ง
อ้าวเมื่อกี้มันนอนอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนแล้ว
บัวไปไหนเจ๊
เจ๊ก็ไม่รู้ว่ะ เอางี้เอางี้เดี๋ยวแยกย้ายกันหาดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไปหาทางนู้นน่ะเอ็งก็หาทางนี้นะ
ได้ครับเจ๊
อุ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ย
เจ๊อย่าลืมส่งข่าวผมนะเจ๊
เออเดินดีๆล่ะ โอ้ย
พึ่ง
เอ้ย บัวพึ่ง
พึ่ง
บัวพึ่ง
พึ่งเจ้าอยู่ไหนพึ่ง พึ่ง พึ่ง
บัว บัว ไปไหนวะเนี่ยเหรอมืดค่ำป่านนี้แล้วบัว ได้ยินเสียงเจ๊ไหม บัวโอ้โหตายเฮ้ยบัวเอ้ยอยู่ไหนวะ บัว
พึ่ง พึ่งเจ้าอยู่ไหน น้ำพึ่ง น้ำพึ่ง น้ำพึ่งเจ้าอยู่ไหน น้ำพึ่ง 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 น้ำพึ่งเจ้าอยู่ไหนนี่
พอรูปหล่อ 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 พอรูปหล่อ
น้ำพึ่ง น้ำพึ่ง
พ่อจ๋า แม่ของหนูอยู่ไหน แม่ยังอยู่ใช่ไหม ทำไมบอกเคยพ่อนา
ลูกเอ๋ยพ่อกำลังพาเจ้าตามหา
หนูอยาก